أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทยาซีน บทยาซีนเป็นบทมักกิยะห์มี 83 โองการ ที่ประมวลไว้ด้วยเรื่องสำคัญที่เป็นหลักการสามเรื่อง คือการศรัทธา การฟื้นคืนชีพ และการชุมนุม บทนี้เริ่มด้วยการสาบานด้วยอัลกุรอานถึงความถูกต้องของโองการและความจริงแห่งสารของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และได้กล่าวถึงพวกปฏิเสธชาวกุเรชมักกะฮ์ ซึ่งได้ดำเนินชีวิตอยู่ในการหลงผิดและหลงทางที่เกินขอบเขต และปฏิเสธการเป็นศาสนทูตของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นการลงโทษของอัลลอฮ์จึงควรแก่พวกเขา บทนี้ได้นำเอาเรื่องราวของชาว